บัดนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ ห้าสิบสี่ ที่ข้าพเจ้านางกมลพัฒน์มาลัยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ สมันตาจักวาเวสุอัตตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขราตเต จันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตรุวนาคาหาเน เคหาวทุมิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชระทรวิสเม ยักขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา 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 อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีการณีโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ ยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสเพวภูตาสุมนาภวันตุอัฏฐโขอโถปิสกัจจสุนันตุภาติตัง ตัสมาติหิภูตานิสาเมธาสพเพเมตังกโรธะมนุสยาปชายทิวาจรัตโตจารันติเยภลิง ตัสมาหิเนลักขถาอัปมัตตา ยังกินจีวิตังอิทาวาหุลังวาสเกสุวายังรัตนังมณีตังนโมสมังอาติตถาคเตนะอิทัมปีพุทเท รัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิจิอิทัมปีธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสโถปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริกันจามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปีธัมเม รัตนังปณีตังเอเตนะสาเจนะสุวัติโหตุ เยปุคราอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขัตตสสาวกา เอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาธรรมเหนะนิกามิโน โคตมนัสสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุชมานา อิทัมปีสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยะถินทขีโลปทวิงสิโตสยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจาปิเตโหนติภุสัมปมัตตานเตภวังอัตถมมาทิยันติอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวัสสะทัสนสัมปทายตยสุธัมมาชหิตาภวันติสกายทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพตังวายทัตติกิจจิจตุหปายเยหิจะวิปมุตโตชจาพิธานานิอทัพโพกาตุงอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุกิจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอทัพโพโสตัสสะปฏิจฉทายะอทัพพตาทิฏฐปทัสสาวุตา อิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนะปคุมเพยถาพุสิตักเคคิมหานามาเสปฐมัสมิงคิมเหตถูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานคามิงปรมังอิตายะอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปีพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตายติเกภวัสมิง เตขีนาพีชาอวิรุณิฉันทานิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปีสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวาอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสปูจิตังพุทธังนัมัสสามสุวัติโหตุ ยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะ อันตริเขตถาคตังเทวมนุสปูจิตังธัมมังนัมัสสามสุวัติโหตุยานิธาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสปูจิตังสังฆังนัมัสสามสุวัติโหตุ สัพพโรคาวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชิโตสัพพเวรมติกันโตนิพุตโตจัตุวังภวสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังอุตตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏตันติอายุวโนสุขังพะลัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหรติขยาสีเสสัตทิงภิกขุสหัสเสนะตัตตะละโขภควาภิกขูอามันเตสิสัพพังภิกขเวอาทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตังรูปาอาทิตาละจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโส อาทิโตยัมปิทังจักขุสัมปัสสปัจจยาอุปาจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตัง เกนะอทิตังราคะคินาโทสกินา โมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวา อทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานวิญญาณังอาทิตังคานสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปาจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาสะอุปายาเสหิอทิตันติวทามิชิวหาอาทิตา รสาอาทิตาชิวหาวิญญาณังอาทิตังชิวหาสัมผัสโสอาทิโตยัมพิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอาทิตังราคะคินาโทสกินาโมหคินา อาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิกายโยอาทิโตโผฏฐัพพาอาทิตากายวิญญาณังอาทิตังกายสัมผัสโสอาทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปาจติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวา ตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอาทิตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิมโนอาทิโตธัมมาอาทิตามโนวิญญาณังอาทิตังมโนสัมผัสโสอาทิโต ยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตัง สุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอทิตตัง เกนะอทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสะคินาโมหคินา อาทิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตตันติวัฏามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปีนิพินทติรูเปสุปีนิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาอทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติโสตัสมิงปิ นิพินทติสาเทสุปินิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติคานัสมิงปิ นิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาเนปินิพินทติ คานสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวา ตัสมิงปีนิพินทติชิวหายปินิพินทติระเสสุปินิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติกายสมิงปีนิพินทติ โผฏฐัพเพสุปินิพินทติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวา อทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติมนัสมิงปีนิพินทติธัมเมสุปินิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทัง มโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพินทตินิพินทังวิราชติวิราคา วิมุจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาตีติอิธมโวจาภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสสมินจะปนเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสเสภุคาสัตหาสหสหัสสะสะอนุปาทายะอาสเวหิจานิวิมุจจิงสูติ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตัตถะละโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขูอามัน ภิ อามันปัญจวิภิกขูอามันเตสีรูปังภิกขเวนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอัตตาอภิวิสอภวิสานายิทังรูปังอาพาทายะ สังวัตเตยะละเพทจรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยัสมาจโกภิกขเว รูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะ สังวัต ตตินะจะลปติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนานัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตา อภวิสนายิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทจะเวทนา เอวังเม เวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยัสมาจโคภิกขเวเวทนานัตตาตัสมาเวทนา อาพาทายะสังวัตตินะจะละปฏิเวทนา ยะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญานัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเว อัตตาอภวิสนยิทังสัญญาอาพาทายะ สังวัตเตยะละเพทจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญา มาอโหสีติยัสมาจโคภิกขเวสัญญานัตตาตัสมาสังขายะ สัน ตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะละปฏิสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขารานัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสุสังนะอภวิสสังสุนยิทังสังขารา อาพาทายะสังวัตเตยุงอเพทจะเวทนา สัพเพทจะสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยัสมาจโคภิกขเวสังขารานัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตินะจลปฏิสังขาเลสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติวิญญาณังนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสนยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทจะวิญญาเนเอวัง เอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติสัญญาจะ ยัสมาจะโข ภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะลภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัญญถาภิกขเว รูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต สุขัง ยัมปนาทุกขทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเว เวทนานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิ ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิ เอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสัญญานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมมนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถาภิกขเวสังขารานิจจาวานิจจาวาติอนิจจาภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเต ยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาชตังวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติโนเหตังภันเต ตัสมาติหะ ยันทูเลสันติเกวาสัพพังรูปังเนนัง เนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตทัพพังยากาจิเวทนาตีตานาคตปัจจุบันนาอาชตาวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวา ยาทูเลสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายทัตทัพพัง ยากาจีสัญญาตีตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอราลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวา ยาทูเลสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโส อัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตทัพพังเยเกจิสังขาราติตานาคตปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวา ยันทูเลสันติเกวาสัพเพสังขารานะ เนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวะเมตังยถาภูตังสัมมปัญญายาทัตทัพพังยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอาจตังวาพหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทูเลสันติเกวา สัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายาทัตทัพพัง เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโก รูปัสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติ สัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทตินิพินทังวิราชติวิราคาวิโมจติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทตายาติปชานาติติอิธมโวจาภควาอัตตมนา ภิกขุ ปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนาเวยากรณสมิงพัญญมาเนปัญจวัคคียาภิกขุอามัน ภิกขุอนุปาทายะอาสเวจิตานิวิมุตจิงสูติ